สวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่โชคมาส่งรถให้ถึงถึงบ้านเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่โชคบริการดีไหมครับ บอกเพื่อนๆนิดนึง
บริการดีค่ะ ส่งถึงบ้านเลย
ครับ แล้วก็ฟรีดาวน์จองหนึ่งพันนี้จบจริงไหมครับ
ค่ะ จบจริงค่ะฟรีดาวน์
นะแล้วก็ของแถมอุปกรณ์ต่างๆ ที่ตกลงไว้ครบปะ
ครบค่ะ
ครบนะผิดพลาดไปหน่อยตอนแรกผิดสี อันนี้ทำสีขาวมาให้เรียบร้อยนะ
ค่ะ
ครับออกรถนี้ไปขอให้เดินทางปลอดภัยรวยๆเฮงๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ถูกหวยว่าแจงวันนี้พรุ่งนี้แล้ว เลขนี้อีกแล้วนะครับงวดที่แล้วก็ถูกไปนะครับ รถ ที่ศูนย์แปดเดือนแปด สวัสดีครับ